ทุกคนเจเรฮาวทูวันนี้เราจะมาบอกวิธีคำนวณซื้อสีทาบ้าน ไม่ว่าเพื่อนๆจะจ้างช่างหรือทาเอง เราก็จะได้วางแผนซื้อได้ถูก ก่อนอื่นเรามาดูไซส์ถังมาตรฐานทั่วไปในท้องตลาดกันก่อน หลักๆก็จะมีสีขนาดก็คือ 1 ลิตร 1 แกลลอน 2.5 แกลลอน แล้วก็ 5 แกลลอน ให้จำง่ายๆว่าตามมาตรฐาน 1 แกลลอนจะทาได้ 35 ตารางเมตรโดยประมาณ แต่การทาสีจริงก็จะขึ้นอยู่กับพื้นผิวด้วย มาสมมติง่ายๆ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีห้องของเรา อย่างแรกก็หาจำนวนตารางเมตรของห้องก่อน ก็คือเอากว้างคูณยาว เราก็เอาความกว้างของผนังสีด้านมาบวกกันก่อน แล้วก็เอาไปคูณกับความสูงของห้อง เท่านี้เราก็จะได้ขนาดตารางเมตร โดยทั่วไปการทาสีก็จะทาสีรองพื้น 1 เที่ยว สีจริง 2 เที่ยว สีรองพื้นเราก็เลือกซื้อถังกลางหรือ 2.5 แกลลอนมา 1 ถัง เพราะถังกลางทาได้ 80 ตารางเมตร ส่วนสีจริงเราก็ต้องเอาตารางเมตรของห้องไปคูณ 2 ก่อน เพราะว่าต้องทา 2 เที่ยว สีจริงเราก็เลือกซื้อเป็นถังใหญ่หรือ 5 แกลลอน เพราะถังใหญ่สามารถทาได้ประมาณ 150-200 ตารางเมตร
รวมแล้วห้องของเราก็จะต้องซื้อสีรองพื้นถังกลาง1ถัง สีจริงถังใหญ่1ถัง
แล้วก็ถ้าอยากให้เจเรฮาวทูทำอะไร สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ